ลอยกระทงครับ
โอ๊ยจับแล้วไปหมด
พูดไม่มากนะครับตอนนี้บ้านดอนโด ไหนครับบ้านดอนโดอยู่ไหนครับ
จากข้างหลังนะคะ
ไหนก็ไปเที่ยวข้างหลัง
ผู้อยู่เบื้องหลังค่ะ
ผู้อยู่เบื้องหลัง ต่อไปครับ
เนตร
อายุ 16 ปี สัดส่วน 36
เดี๋ยว
30 40 ส่วนสูง 165 เซนติเมตร น้ำหนัก 64 กิโลกรัมค่ะ
มายัง มาลอยกระทงครับ น้องเนตรมาลอยกระทง เนตร
กราบเรียนคณะกรรมการ
เนตร เนตร
เดินดีๆ ดีลูก และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวออมทรัพย์ จันทร์โท ชื่อเล่นชื่อพิม
เห็นเดียวนิดเดียวตาเดียววิญญาณได้